โอ้ยร้อนเว้ย เราก็แต่มาเต็มที่กลัวหนาว
<laughs>
ไหนได้
อีกไกลไหมกว่าจะถึงเนี่ย
โอ้42 โลอ่ะ
โห
เข้าใจ
12 กิโลในกรุงเทพนี่แบบโคตรไกลอ่ะ
เออ
ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยแป๊บเดียว เขียวแล้วเขียวแล้ว
40 โลจะมาเนี่ย
ไปสะพานพระราม10
มา40 โลอ่ะ
โอ้โหแดงเรือกเลย <laughs> ข้างล่าง
เรามอไซค์ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ ยอด โอ้แต่ฝั่งโน้นน่ะฝั่งโน้นเขาไม่ได้มามั้ง นะเห็นสีสีแล้วเห็นสีสีแล้วนะครับผม
เนี่ยตามวินไปเนี่ย ตามวินไปเนี่ย วินเขาไปส่งเขากลับบ้าน เนี่ยเต็มเต็ม เต็มเต็ม อันนี้รถยนต์
ทางขึ้นมันอีกทางไม่ใช่เหรอ
นี่แหละ เนี่ยทางขึ้นเมื่อกี้มึงเห็นเขาเดินมาไม่เห็นเขาเดินเหรอเมื่อกี้ พี่เห็นเขาเดินมาเมื่อกี้
เออ
ทางขึ้นอยู่ตรงนั้นนะ เนี่ยกลับไป เดินขึ้นสะพานเต็มเลยแหละ
อย่างนี้ก็เดินไกลเหมือนกันดิ
เดิน
เนาะ โอ้โห กว่าจะหาที่จอดได้ คนเยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วเขามีรถห้องน้ำด้วยนะเนี่ย ถ้าใครอยากขึ้น โอ้โห ทำไมดูในรูปมันมีแสงสีเสียงด้วยอันนี้ยังไม่ถึงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเงียบๆไงไม่รู้
มา
เนี่ยครับมากับเพื่อนนะครับผม นี่ สองหนุ่มตะลุย สะพานพระราม10
ปกติเขาขับมอไซค์ขึ้น
เออ
เขาไม่ให้ขับมอไซค์ขึ้น
เออใช่
ให้เดินขึ้น
เดินขึ้น
เห็นแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่อยากเดินแล้ว
เสียงมันไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ
ไม่มีอะไรก็
ไม่มีอะไรเลยมั้งอะ
ให้เดินออกกำลังกาย
มีเพลงหมอลำด้วยนะ โอ้ แต่คนเยอะนะครับ
นี่ไงแสงสีดนตรี ออกกำลังกายเลยไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้ว
ถ้าเกิดถ่ายด้านหน้ามันต้องแบบ อีกโหมดหนึ่งไง โอ้
มันต้องหา
ดูบรรยากาศนะครับผม ข้างหลังก็เดินมาข้างบนก็เดินออกนะ
กล้องไม่ดูไม่ชัดเลย
มันเงียบๆไงไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอะไรก็เดินขึ้นไปเฉยเดินเล่น
แต่ดูในรูปมันมีโอ้มันไกลนะ
ไกล
มันไกลอะ
ต้องมาไปจากนู่นอ่ะ
คนเยอะ
ฝรั่งก็มาแล้วฝรั่ง
แต่มุมนี้สวยนะเห็นสะพาน
ฝรั่งก็มาเนี่ย
โอ้ฝรั่งเยอะ นี่ไงไอ้ธนาคาร อะไรอะกสิกร เด่นเป็นสง่าเลย
ถ้าเราไปถ่ายกับสะพาน ถนนพระราม3การจราจรติดขัดตรงนั้น
อ๋อแสงสีเสียงมันอยู่ข้างหน้านะ อยู่ข้างหน้านะครับผม แสงสีเสียงอยู่ข้างหน้า ไกลแล้วครับ
เลยรถสุขาไป
นี่เราเดินมาไกลมากแล้วนะ ข้างหน้า จะถึงละ ใกล้ถึงละ สะพานพระราม10
โอ้โห รู้คนเนี่ย
ภาพประวัติศาสตร์
โอ้ย
คนเยอะมาก
ไม่มีอะไรก็แค่เดินขึ้นไปข้างบน เราเห็นอยู่ฝั่งไหน ตีนไป ตีนมาด้วย แค่นี้นะ กินไอติมมันเห็นแถวแล้วมันอารมณ์กินเลย
ฮะ
เห็นแถวแล้วมันอารมณ์กินเลยไอติม
ไอติมเหรอ
เออเดี๋ยว
เท่าไหร่
แถวยาวเลย
อ๋อ เมื่อกี้ซื้อน้ำนะแน่
ขวด20 บาท
ขวดละ20 บาท
เยอะอย่างแพง
โทษครับ นี่ดูบรรยากาศข้างหลัง
ไอติมน่ากินอยู่นะ
น่ากินไง
แต่ขี้เกียจต่อแถว เนี่ยป่าเราซื้อก็ได้ดิ <laughs> นั่นเลย
คนเยอะมากบรรยากาศ ตอนนี้เริ่มจะหนาว อากาศเริ่มเย็น
ไก่ทอดก็ขายดีเหลือเกิน
อากาศเริ่มเย็น
ทุ่ม55
ตอนนี้อยู่บนสะพานพระราม10นะครับ ลงละ ขึ้นมาถึงข้างบนละ
คุยกันแล้วไง
ก็ คนเยอะมาก
มีนาเมษา
ตอนนี้กี่องศา
29 องศา ถ้าถือว่าไม่ร้อนแต่ว่าอบอ้าว
เท่าไหร่นะ20
29
เฮ้ยใช่เหรอแต่อากาศมันเย็นแล้วนะ
ใช่ดิ เย็นตรงไหนร้อนจะได้ ไม่ใช่มีลมไงนะ
มันมีลมไง
แต่ว่าอากาศไม่เย็น ถ้ามาเมื่อวานกำลังดีจริง วันนี้ร้อนแล้ว
<laughs> เกือบโดนหน้า
ฮะ
เกือบโดนหน้าผู้หญิง อันนี้ มันพยายามปรับให้เราอยู่ตรงกลางพอดีนะถ้าเกิดเราไปปุ๊บเนี่ยอะไรนะ
เออ
กล้องมันพยายามปรับให้เราอยู่ตรงกลางนะ เนี่ย
ต้องหาไม้แล้วตัว
ไม่มีเสียบไม้
แล้วมันไม่เสียงมันไม่นั่นอ่ะ
เข้าเสียงเข้าดีเลย
จะชัดไหมล่ะ
ชัดชัด
เออ
ชัดชัดมาก
ต้องมีไมค์
แปลกไหม
เออก็แปลก
ไม่มันไม่ต้องใช้ไมค์ไงไมค์ไอ้พวกนี้มันทำออกมาแบบรับเสียงได้ดีมากเลย ยิ่งไอ้กล้องโซนี่น่ะไม่ได้ใช้ไมค์นะ แต่เสียงรอบๆข้างอ่ะมันก็จะดัง
ส่งมาให้ดูด้วยเผื่อได้ซื้อเครื่อง
อันนี้1,400 1,500ตีไป1,500ก็ชัดอยู่นะ 4K 6 4K 30
อ่า
เนี่ยดูเนี่ยมันพยายามปรับให้เราอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะ เนี่ย นะ มันก็จะปรับให้เราอยู่ตรงกลางตลอด
ดีไหม
ขาลงนะครับขาลง
ค่าจีน่าจะแพง
หน้า
แต่
ไปดูข้างๆ
ผม เขาไป เอาเขา ทำไมข้ามมันทำไมเราข้ามมัน เอาข้ามได้ด้วยเหรอ
เขาแอบไปไง
ที่มือในกล้องนั่นแหละ
โอ้ยน่าจะหลาย
แต่ว่าแพงเลนว่ะ
เลนใช่แพงเลน โอ้โทษครับ แพงเลนมากอ่ะ โอ้โห มุมแบบ360เลยครับผม ไกลมาก โบกมือเลย โอ้โห สุดยอดอ่ะ มุมนี้ <laughs> มุมนี้ มันต้องใช้พื้นที่นะ เหมือนวัดภูเขาทองเลยนะ
เนี่ยเซ็นเตอร์พอยต์
เออ เนี่ยแหละเนี่ยจอ 3D ที่ประเทศญี่ปุ่นมันมีแมวไง
นู่นเซ็นเตอร์พอยต์นู่น โฆษณา
โซมันไซ
สลีปซิตี้ รอยัล มีคนไทยนับได้กี่คนดูตรงนี้
เออ
นับได้กี่คนคนไทย <laughs> ยืนตรงนี้ มีทั้งคนเปล่าแล้วนะ
ใช่ 21 Terminal 21.
อ๋อรถเมล์อะไรรถเมล์นะ ขับรถเหรอ รถบ้างบ้าง